เข้าโรงแรมที่หนึ่ง ลองไปเรียกเขาก่อน แม่
เก่งค่ะ เอาแม่ปิดพัดลมให้แป๊บหนึ่งอ่ะ อ่ะ อ่ะลองต่อสิ
ปกติพ่อลองมาอย่างนี้
แป๊บหนึ่งแม่พา อ่ะลองต่อสิ
เอ็นมุมันบอกว่าไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นนักล่าอสูรที่แข็งแกร่งสักแค่ไหนแค่ทำให้หลับไป
อ่ะต่อนี้ ทำดีๆทำมือเบาๆ
แล้วก็เข้าไปทำลายแก่นของจิตใจก็ฆ่าให้ตายได้อย่างง่ายดายแล้วแล้วพวกเด็กๆก็ได้เอาเชือกไปผูกกับพวก
มีสมาธิต่อ เออเก่งมาก
เอาเปิด
นักล่าอสูรนะครับซึ่งมันก็จะเข้าไปใน
อาจจะเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันจะเป็นลมเอาต่ออีกสิมันจะล้มไหม
แล้วก็จะทำลายแก่นของจิตใจนั่นเองคราวนี้ซันจิโร่ก็ได้ฝันเห็นครอบครัวทุกคนเลยนะอยู่แบบพร้อมหน้าพร้อม
เอ อเบาๆทำมือเบา
ให้มือเบาๆเห
ตานะส่วนเซนิสึ
ๆค่ะ
รอ
ก็ฝันว่าอยู่กับเนซึโกะ
อ่าว่าง
happy จัดเลยแถมยังเป็นเวอร์ชันเดิมด้วย
สูงเลย
เออชงด้วยทำมือเบาๆนะโอเค
อินโนสุเกะก็ฝันว่าเป็นหัวหน้าเข้าไปในถ้ำนะแล้วก็มีพวกพระเอกมาเป็นลูกน้องแถมยังเจอกับปีศาจรถไฟอีกส่วนเรนโงคุเขาก็ฝันเห็น
ทำไม
โอ้ย
พ่อของเขาซึ่งเขาก็ พ่อ
<laughs>
ครับผมได้เป็นเสาหลัก